รงนี้ไม่ใช่หน้าที่ตรงนู้นมาตรงนี้
รู้อยู่
มานี่ดิ
ไม่วางก็กูทำได้หรอก
จะจ่ายกันแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยให้แบบพระปางพิศวาสมาให้ไว
ไม่เป็นไรหรอก อยู่นี่ลำบากอยู่นู่น
ทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ เพื่อนทำอะไร
อยู่นู่น
ให้เอามาซัก
อยู่นู่น
ไปปิดปากอะไรของคุณหมอเขาหน้า
อยู่นี่ลำบากจะตายอยู่นู่นสบายกว่าอีก
มานี่
ไอ้นี่
ตัวเจ้าอะมานี่
ค่อยทีเดียวได้ไหมอ่ะ
มานี่ดิ
อยู่นี่ลำบากจะตายอยู่นู่น
ให้ตังค์มาแล้วหนูไม่ให้
อันนี้อัน
สบาย
หรอกนะ
นี้ซักเออ
ให้ตังค์แล้วจะไม่ทำงานอ่ะ
ว่าแล้ว
มานี่เลย
นี่ อะว่าแล้ว
วางนี่ใกล้ๆนอนหลับไง
มานี่เลย
อืมหลับแม่งไปเลยไม่ต้องทำอะไรไม่ใช้กันเยอะเหลือเกิน
ดูให้ไง
แบงค์ไปไหนหมดแล้ว
ผมนะ ถ้าผมมีอะไรปะทะอะไรนะ
หมอได้เพื่อนใหม่อะ
ผมขออยู่ในนั้นเลย
ตังค์ให้เขาตังค์ที่โยอยู่ที่เขาตังค์หัวโยโอ
กรมราชทัณฑ์เขาเปิดสอบทุกปี
ตังค์ที่ให้โยร้อยหนึ่งอะให้เขาอยู่ไหนอะ
กรมราชทัณฑ์เนี่ย
โยก็ไม่ยอมเอาตังค์ให้แกแบงค์ร้อยอยู่ไหนอะ
กรมราชทัณฑ์
วันไหน
ก็ฝากให้พี่อะร้อยหนึ่งอยู่ไหนอะ
วันไหน
เมื่อเช้านี่จะวันไหนอะ
โอ้โหก็เรียกมันมาดิ
เออทำไมโยทำอย่างนี้วะ
เออโยมมันจะได้ถูกไหมล่ะ
เฮ้ยอย่าอู้ดิเฮ้ยอย่าอู้ดิ
ตรวจสอบตำรวจปุ๊บ
เอ้าแบงค์ร้อยที่ให้อะโยมันไว้ที่ไหน
ไอ้รถมันสลับมัน
ลองไปถามมาดูพี่เฮียน
ไม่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 บอกบอกโยจะถึงของไม่ได้
พี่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 สมจิตไปเอาที่โยเลยหนูให้เขาไปเนี่ยในนี้ไม่มี
เออเอางั้นงั้นงั้นให้ให้โยมใช้เลยไม่ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกวนเขาเลย
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ให้มันขับรถ
ใจดีไปอีก
ตอนหลับในรถนะไม่ต้องไม่ต้องนอนเลยมึงเอาซักเรื่อง
ร้อยหนึ่งให้พี่โยไปเลยเหรอ
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องรู้เรื่องไม่ต้อง
เฮ้ยพูดว่าอย่างนั้นเขาเขา
อ้า
หัวเมียกัน
อยู่นี่
เออเดี๋ยวเขาเอาขโมยเงินมันไปกินหมูกระทะหรอก
ไม่กูจะซักผ้า
มานี่
มันอยากได้กูไงกูรู้
ป้า
แล้วมึงที่อยู่นี่ก็มานี่อีก
ป้า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเพิ่งใจนะพี่
พี่หน่อยเดี๋ยวเสร็จแล้วอะรบกวนแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้น้องบี
กูรู้มึงเลี้ยวได้แดดอยู่เออ
ใจเย็นใจเย็น
ผสมอะสิบห้านาที
ไม่ให้รู้หมายถึงว่าปลายเนี่ยถ้าไม่ให้กูทำมึงทำเองนะ
โยเมื่อกี้แบงค์ร้อยมันอะที่โยฝากมันยี่สิบมาคืนอะ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งรู้แล้ว
ไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่มัน
พี่สมจิตพี่สมจิต
ชอบ
มันน่าจะมีค่าจะรับงานไว้ปะเนี่ย
คะ เนี่ยแบงค์ร้อยอยู่ที่เขานะ
กูรู้แต่ว่ามันมันไม่ยอมลุกหนีหมายถึงว่า
ได้เงินแล้วได้เงินแล้ว แต่ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เกี่ยวกัน
พี่รับงานไว้
กูรู้
แล้วเงินอะเงิน
ไม่ใช่ เงินไม่ต้องไม่ต้องยุ่งหมายถึงว่า มึงออกไปให้ได้ก่อนโย
ไม่ใช่ เนี่ยผมรับงานซักผ้าไว้
กูรับงานซักผ้าแต่ว่ามึงมาซักทำไม ไม่ได้นอนไม่ให้ใครนอน
ผมมารับงานไว้ แต่เงินน่ะอยู่ไหน
กูจะอยู่กับกูแล้ว
หุ้ย
หกสิบบาทนี่ไม่ใช่เงินซักผ้าแต่ว่า
กูรู้
ถ้าจะซักกูไม่ซักเอามึงไป
กูนั่งอยู่นี่ตรงโมงอยู่นี่
มึงอย่าอย่ายุ่ง อย่ายุ่งนักเลงไม่ใช่
เท่าไหร่นะสองสองร้อย
สองร้อยไม่สองร้อยมึงไม่ต้องพูดถึงสิ่งของในนี่
โอ้กูนั่งตรงโมงอยู่นี่ไหม
กูไม่ให้ปล่อยให้นอนตั้งแต่สองสามแล้วคนน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่า
ไม่ใช่มึงไม่รู้เรื่อง
หก
มึงถามกันเองพวกมึงกี่คนถามกันเอง
เดือนแรก
มึงถามพวกมึงเองถามก็ใช่ไงถ้ามึงไม่
เดือน
เมื่อกี้รับงานแล้วตังค์งานอยู่ไหน
ซักมึง
ตังค์
ตังค์ที่ไหนมึงก็ต้องพูดให้ดีก่อนมึงจะหาเรื่องพวกกูกับมึงจะ
รับไปแล้ว
เมื่อเช้าบอกเขา
ลงอ่ะ
กูนั่งอยู่นี่
สี่สิบ
สองร้อยนะ
ตรงโมง
ไม่ใช่หกสิบเลยกับกูอะ
เฮ้ยนี่สองร้อยนะ
สองร้อยก็เรื่องของมึงเลยของกูสี่สิบ
หกเดือนแรกกูได้เงินเต็มเลย
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องเอาเอามา
ไม่ให้ไม่ให้มึงอย่านักเลงออกไม่ได้
เฮ้ย
มึงห้ามเดียวมึงจะร้อนมึงไอ้สัตว์
อะไรเนี่ย
เฉยๆ
ขาดหมดแล้ว
มีเม็ดอะไรเนี่ย
กูจะซักบอกมันหนีกูซักอีกน้อยกูจะให้มึงนอนให้ได้วันเนี้ย
กระเพาะตัวเอง เรื่องกระเพาะตัวเองขาดยังไม่ยอม
ไม่
มึงอย่าเพิ่งปล่อยออกนะไอ้เหี้ยนี่
หนี
ไม่ถ้าถ้า
มึงเสีย
ถ้าแกจะเอาแกก็นั่งซักเลย
ราหู
มึงออกไปดิบอกมึงหนีกูจะซัก
ยังไม่ซักเลยเนี่ย
เกี่ยวมันต้องช่วยกัน
ไม่ได้เดี๋ยวกูคืนให้สี่สิบ
ถ้าไม่ได้ก็ก็ก็สองร้อยกลับมา
สองร้อยที่ไหน มึงถามบอกที่ดีดีสองร้อยที่ไหน
ยี่หน่อย ยี่หน่อยสองร้อยแค่เหรอ
ที่ไหน
อะ
ที่ไหน
ยี่หน่อยสองร้อยเปล่า
สิบสี่บาทไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
บ้าเหรอ
บ้าเออ
สองร้อยที่ไหน
ล่วงแล้วตังล่วง ตังล่วง
สองร้อยที่ไหน มึงมีเงินแบงค์ราชการเป็นกูไหมสองร้อยที่ไหนโย
ร้อย
อย่าหาเรื่องไม่ใช่
ยี่หน่อยบอกแล้ว
มึงให้ มึงก็ซักไปถ้ากูไม่ซัก มึงออกไป
ก็ยี่หน่อยบอกแล้วว่าสองร้อยเนี่ยแค่เนี้ย
กูไม่เอาไงให้หน่อยจะให้ได้ก่อนเงินนั้น
ไม่เอาก็ต้องเอาเงินกลับคืนมา
บอกมันลูกหนี้กูสิซักแล้วมันมาพูดทำไมกูไม่เอาใจอยู่แล้ว
สรุปจะจะซักใช่ไหม
ถ้าป้าเป็นป้าหนีไป ไม่เอาเอาใจมากูก็เฮ็ด
ไม่สี่สิบก็ต้องทำ
กูไม่ทำแล้วออกมาดิกูจะทำ
สี่สิบที่ไหนยี่หน่อยบอกแกได้สองร้อย
บอกอีหาสามคนนี้ลูกหนีไม่ใช่ไม่ให้มิดน่ะลูกหนี
มิดไหนล่ะ
ถอยให้ได้เดี๋ยวให้ได้ คนเอาออกมามึงเองอ่ะ
เฮ้ยเขาบอกแกเอาไปสองร้อย
บอกมันลูกหนีติดไรกับเขามา
แกเอาไปสองร้อยนะ
สองร้อยที่ไหนไม่เอา
ยี่หน่อยบอกเอาไปสองแล้ว
สองพันไม่ได้ มึงอย่านักเลงกูยังไม่ออกให้เอาสิ
แกเอาไปสองร้อยเหรอ
บอกมันลูกหนีกูไม่ดีนะไอ้เหี้ย
ก็คนละกำลังกันมาสิ
บอกมันหนีที่กูจะซักเอง
ลองลุกก่อนลองให้เขาลุกก่อน
มาซักเอาเงินอะไรของกูในร้านเนี่ย
อะลุกเนี่ยเขาลุกกันเนี่ยเขาลุกแล้ว
ไปย่าไปย่าลองลุกก่อนนะ
บอกมึงสามคนลูกหนีแล้วก็ไม่ต้องซัก
ไปย่า ไปย่าลองลุกก่อนนะ
คนไม่ได้เอาเงินไม่ต้องซัก
ลองลุกลองลุกดูดิเขาจะมาซักไหม
อย่ามาบ้าอยู่นี่สายตรวจ
ลองลุกดูว่าเขาจะมาซักไหม
ไล่ออกแม่งหมด
เฮ้ยไปทำเว้ยไปทำเว้ย
มาให้
กูไม่ทำถ้าไม่ทำมึงก็หนี
เนี่ยเขาเขาลุกแล้วเนี่ย
ก็บอกมึงลูกหนี
มึงไปทำเลยมันมึงได้เงินแล้วมึงไปทำ
ก็ถอยหนีกูเข้าไม่ได้มึงมาด่ากู
เออมาดิมาเลยไป
อ่ะถอยนะอย่าเพิ่งออกนะ
ว่าป้าย่า
เออกูทำ
ถ้าไม่ซัก
ป้า
มึง
ห้ามนอน
ย่าป้าย่าป้า
ทำมึงทำ
แล้วถอยหนีมึงมึงอย่าให้เขามาใกล้กูซักเองได้ผ้าแค่เนี้ย
ป้าย่ายืนมองอยู่ ยืนมอง
เออเออเอาไปเลยซักเลย
เฮ้ยระดับพวกมึงอ่ะโดนอยู่แล้วหนีหนีไม่ต้องคุมกูแล้วออกมาอย่ามาคุมถ้าไม่คุมเอาเงินคืน
เออซักเลย เอาไปเลยไปนั่งเลย
ถอยหนีดินักเลงอ่ะสมควรดิ
เออ เออ ไปเลยไปนั่งเลย
สวนอ่ะ อย่าเข้ามาเกาะแกะโดนแน่ไม่กล้าอะปล่อยไม่ได้
ได้สองร้อยก็ต้องทำ
ไม่ต้องเอาเงินมาให้กูมึงหากินเองให้ได้บอกมันได้ถึงร้อยขวบ
เออ
ได้ไปแล้ว
ก่อน ก็หนีกูจะซักมาบ่นทำไม
เออ
มึงกล้าเอาเงินของพวกมึงว่าไหม
มันเป็นผู้จัดการอ่ะ มันก็ต้องดูแลดิเว้ย
เป็นบ้านเลยเป็นบ้านเป็นบางเป็นกองเฉยแล้วไม่ต้องขับเองทุกคนนะเลยนะ
เอานั่ง
พูดไม่ฟัง
เอานั่ง
เดี๋ยวเราพอพอเก็บไม่เก็บพอเลย
อย่าเข้ามานะเวลากูซักอย่ามาเกะกะไม่งั้นกูไม่เอาให้แน่เงิน
เอาลีลาไม่ทักสักที
ข้างหน้า อย่าเสียงดังอย่าเถียงกันกินอยู่ข้างในข้างบนไม่ต้องบอกกูนะไม่ต้องเลี้ยวเองนะต้องมันสั่งมันถูกคู่ปลาอะไรไม่เกี่ยวเลยแต่ป้าเขาก็จะมึงเหรอตอนหน้าอยากมีกินนะดิร้อนจะตายพวกมันบางเนี่ยอันนี้เนี่ยใครก็
นั่งเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
ไปเอามา นี่ต้องมาสั่งมึงซักเองไหม
มึงไม่ต้องสั่ง
เครื่องปั่นผ้ามีไหมมือพวกมึงอะ
สั่งทำไมเราเออ
เออ
เออเขาไม่ให้สั่งมึงอะ
แล้วมามาพูดอยู่นี่มึงจะได้นอนไหมไอ้เหี้ย
เออ สั่งทำไมวะไม่ต้องสั่ง
บอกว่าให้หลบไปก่อนบ้านมันเสียว
เอาลงไปแล้วไปแล้ว
เออ
มันร้อนอะไร
เออลบลบ
หนูตรงอ้ามหน่อย ไม่อยู่แล้วมึงมาพูดเกะกะเขาเขาไม่ได้ทำอะไรก็
พี่โยนะพี่นั่งตรงนั้นแหละแต่เอากระเป๋านั่งไว้ตรงตักไง
ก็ต้องบ่นว่าขาวไม่ขาวถ้าเขาไม่ได้นอนหรอกซักเฉยๆกระเป๋าอะ
ใครก็จะไปเอาของมึงกระเป๋ามึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย นี่นี่อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปนะตังกูมา
บ้า
ไอ้มึงไม่เอาอะไรไปเลยบ้าหรือเปล่า
เลยยังไม่ได้
เออ
ขนมอะ
นี่ไงว่างไม่เลยไม่ใครเอามึงหรอก
ไม่มีใครเห็นหรอกหน้าดี
รับตังค์ไปสองร้อยแล้วต้องซักให้เอี่ยมนะ
เออ
มึงไม่ต้องพูดพวกคนใช้ไม่ได้ มึงหลบไปดิอย่าไปจับรถตู้มันมันร้อนน้องแอร์อะมึงต้องหลบเอง
เออ
ซักเข้าซักเข้าซักเข้า
ห้าม
ดูแล้วไม่สะอาดเลย
ตามสิก็สนใจ
เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่นะ
โย
สี่สิบบาทไม่ต้องพูดไม่ใช่นั่นเลยซักเองได้
ใช้แปรงใหญ่สิแปรง
ที่เหลือของมันไปใช้ในนี่
ที่มันเป็นจุดๆน่ะ
โย โยโย โย มีคนเอาเอา
ไม่มีใครสนอยู่แล้วข้างใน
มีคนเอาเงินไปสองร้อยใช่ป่ะ
อืม
แล้วแล้วแล้วแกว่ามันมันมันทำงานดีไหมคิดว่า
ดีครับ
ฮะเหรอเฮ้ยมันทำงานใช้มือใช้ปากวะ
ไม่ต้องมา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 เกะกะวางไปหนี
เออไอ้น้องอย่ามาเกะกะไปไกลๆ
หนีหนีจับไม่ถูกหรอกหนี
คนละแผนกกันล้างรถล้างรถอย่างนี้เขาแผนกเสื้อผ้า
ผมมดกัง
มาวุ่นวายอะ
อย่าให้กูพูดนะ
เออ
เหยียบปั่นเครื่องแล้วนะไม่นอนหลับได้แล้วเลยนะ
ไอ้ ไอ้โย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 รู้จักคนชื่อสมจิตปะรู้จักปะ
นี่แหละ
รู้จักปะ
รู้จักรู้จักแต่ละเอียด
เหรอเฮ้ย
มึงลงไป
เขาชื่อสมจิตนะ
โอ้ยซักผ้า
รู้จักเหรอ
ไปแล้ว
ไม่รู้จักเหรอ
ซักผ้าไม่สะอาด
พอถึงพอเลย
ฮะ
เอาเอาแต่ตังค์
เหรอเฮ้ยไม่ได้นะเขามาเขาอาจจะแบบว่าปากพูดแต่มือทำไง
ที่เจ้าที่นัดก่อน
เอาแต่ตังค์
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอาแต่ตังค์
ใช่เหรอเฮ้ยไม่น่าใช่นะ
ไม่น่านอนนะ
เออ
เฮ้ยแต่ผมรับตังค์มาให้สองร้อยนะ เดี๋ยวแบ่งเยอะหน่อยนะร้อย
ฮะ
ไอ้สมจิตเอาไปแล้วสองร้อย
อ๋อเดี๋ยวได้อีกสองร้อยใช่ป่ะ
อ่า
สองร้อยอ่าแล้วหนิงอะ
ได้อีกร้อยเดี๋ยวให้อีกร้อย
เอออันหนิงให้ร้อยหนึ่งนะเอาคนละ
เพราะเพราะยายสมจิตได้ไปแล้วสองร้อยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่งั้นเราเราก็คนละร้อยใช่ป่ะเออใช่แล้วถูกมึงคิดว่าเอียงไหมน่ะคิดว่าเอียงไหม
สกปรกไม่ซักไม่สะอาด
ฮะ เออเนี่ยนู่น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 ก็ดำนู่นน่ะหนัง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 
ทางนี้ทางนี้
นั่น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 
อย่าเล่นดิเจมเทส
นู่นก็ดำมันน่ะน่ะตรงซอกกันน่ะเออหน้าหัวมุมนู่นนะ
วันออกไป
ไปบอกว่า
เฮ้ย
ล้างแล้วคนซักผ้ารถอยู่นั่นไปไกลๆนะ รถมันอยู่ในธนาคารอยู่แต่รถอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ลำหมดนะจะบอกทำไมลุกไปมันเกะกะ
เออ เออเออเออคนก็ซักผ้าเนี่ย
มึงมาพูดคนจะซักรถขนาดเข้าไป
เขาซักผ้ากันอยู่มึงมาทำอะไรตรงนี้ไว้วัน
ไปไกลๆข้างหลังเลยไปไปเผาพี่ถ่านไปไปตั้งรับเองไป
ตะวันเข้าผิดจังหวะ
ไปขุดไป
เข้าผิดจังหวะ
เออ มันมาพูดแล้วมันรู้จักได้ไงอีเมลอะธนาคารไอ้แมว
เออเออเอาไอ้แมวเยอะ
ต้องหอดมือเลย
แมวกลับบ้านไปแล้ว
ไม่เปิดออกมันตั้งมึงอย่ามาเล่นน้ำ
ไปปิดน้ำนี่ปิดน้ำ
เออทำไมมีปั๊บงูจะกับเขานะ
ปิดน้ำเลย
แต่ที่มึงจักนะอีน้อยก็บ้า
น้อยน้อย
น้อยบ้า
ผมโตมาเลย
น้อยบ้าเองบ้าน้อย
มันพ่อแม่งพ่ออำเภอไม่บนอีแมว
เออเออ
มันนู
โอยแมว
จะได้ขี่ไม่ได้น้อยอยู่ น้อยเสียจังมาปั้นผีไป
เออรู้จักคนทำงานนี่
ไอ้ที่ไอ้ที่มีคราบเหลืองๆรู้จัก
เออ
ไม่ต้องมาอยากรู้ดีหรอกพี่ขี้เกียจก็นอนตอนนี้นอนไม่หลับ
เฮ้ยน้อยเขารู้ตรงไหนเหลืองแกก็ไม่พูดอะไรอ่ะเขาก็รู้ของเขาอ่ะ
นอน มีลูกแล้วแต่ไม่ทำอะไร
เออจะย้ำอะไรมาเขารู้ตรงไหนเลอะเนี่ยมันก็นั่งแปรงอยู่เนี่ยเผลอๆแปรงไม่ได้ก็จะเอาฟันถูอีกทีน่ะ
ผีเข้า
ผีเข้า
ปกติมันเขียนหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่เป็น
น้อย
โรงเรียนว่าไม่เข้า
เอ๊ะไหนเนี่ย
จ้ะโถยมันดีๆเลยอย่าประชด
เออ
โอ้ย
โอ้ยเขาถูดีๆ
บักหนู เนี่ยมึงเล่นหนู
โอ้โอ้แกทำไมพูดอย่างนี้วะหน่อยวะ คนทำงานเห็นไหมเนี่ย
กระเป๋ามึงวางก่อน
มันหิวเขาเว้ยมันอยากใส่
เออ มัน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 หิวข่าวมันอยากข่าวก็เลยพูดมากไง
ไม่หน่อยเดียว
เออไปว่าสมจิตได้ไง
อย่าอะไรนะ
ไม่ใส่
นี่เขาก็ทำของเขาดีๆอ่ะ
จะว่าคน
ไม่เอาไม่เอามาใส่ทำไม
เดี๋ยวก็เบี้ยว มากายอยู่มาแล้วแล้วนี้
แต่ละคน
โอ้ยแม่จำมันยังบอก
เออ
พี่หญิงมาแล้วห้าสิบหก
ห้าสิบหกอีกแล้วห้าสิบหกอีกแล้ว
น้อยน้อย บอกมึงบอกตะวันนี้จะมาเกลียดเขามันเป็นบาโบดนะ
เออตะวันแม่เรียกเต็มยศเลยนะ เออ
แต่คนมันหลาดรางวัลมา
มันเรียกมึงเหียนอ่ะ
บอกบอกมันมันดูไม่ออกอ่ะ
เนี่ยมันเรียกมึงเหียนอ่ะ
เขียนหนังสือได้ยังไง
มึงชื่อเหียนปะ
พอ
ฮะ
เดี๋ยวไม่
เอ้บอก
ชื่อเหียนปะ
เสร็จวันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ลา
แล้วเวลาเหรอ มันลงเร็วจังเลยอ่ะมันยังไม่เสร็จเลยอะงานเนี่ย
เสร็จแล้ว
อ๋อยังไม่เสร็จ อ่ะอย่าลืม
เดี๋ยวเราจะไม่เสร็จ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะใครสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะสมัยมามาได้จริงกว่ามือน้ำลูกตัวเอสามารถกดลดสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิเกินสามตัวนะจ้าหนึ่งสองพอยาสามสี่ห้าอย่ากดโดนนะจ้าอย่ามีการช่องว้ายหวยออก
อ้าวอ้าวอ้าว
อื้อหือมันมันทำอะไรรุนแรงเหลือเกิน
น้ำ
โอ้โห
ด้านบอกกันนะ
เออโอ้ยฉันคุยกับฉันคุยกับ FC
สาดยังดูนี่สาดยัง
ฉันคุยกับ FC ฉันมาคุยกับเธอหรอกไม่
สาดยังคะดูดูก่อนว่าทำงานก่อน
ไอ้เริ่มตอนต่อไปว่ายังไงไม่รู้สำเร็จหรือเปล่าได้มาชาร์ปอีกสี่สิบนะว่างี้แล้วก็มาได้กับคุณหมออีกสี่สิบบาทนะวันนี้รับอีกสองร้อยอยู่นี่ไม่รู้งานเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปจ้ะ。
ให้น้ำหนึ่งสอง งง